อยากจะรู้ว่าชอบแบบขายาว หรือชอบแบบขาสั้น
ขอชอบแบบ
ขาสั้นแบบพี่ตุ๊กกี้
ฮะ
แบบพี่ตุ๊กกี้
อันนี้หมายถึงกางเกงใช่ไหม
หรือขายาวชอบขายาวหรือขาสั้น
ขายาว
ขายาวนะฮะโอเค ขายาว แสดงได้ถึง ความสูง แต่ความสูงในที่นี้ผมคงวัดกันไม่ได้ว่าใครสูงใครเตี้ยเนื่องจากว่า ความยาว ผมไม่เทียบกับขา ผมจะเอาความยาวมาเทียบกับเครื่องประดับปกติเครื่องประดับอะไรในชิ้นชีวิตของเราที่ยาวที่สุดครับที่เป็นเครื่องประดับครับ
สร้อย
สร้อยดังนั้นคนที่ใส่สร้อยมาตกรอบ เดี๋ยวทางนี้ครับ ทางนี้ก่อนรับของก่อนใส่สร้อยไหมสร้อยสร้อย ไม่มีไม่มีไม่มีไปครับตกรอบครับสร้อยคอตกรอบ
นะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ไปเหรอ ไม่ไป เพชรปลอม
มี เพชรปลอมไม่ยอมไปด้วยนะ
เจ๊ ผมว่าเจ๊เนี่ยไปแสดงเป็นนางร้ายดีกว่า
ครับ
เพชรปลอมนี่นะเพชรปลอมเพชรปลอมตบมันตบมัน ต่อเล่นนะฮะเชิญครับ
ครับ
อาทิตย์หน้าไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ได้เข้า ไม่ใส่ได้เข้ารอบคนที่ใส่ตกรอบ
พี่โอมีเขาบอกว่าถ้ามีชิ้นอื่นยังอยู่ได้ไหม
ฮะมีชิ้นอื่นยังอยู่ได้ไหม
ยังเหลือแหวนกับ
ยังมีต่อรองอีกนะคุณแม่
ยังเหลือแหวนนาฬิกา
อยู่ได้แต่ถอดมาให้หมด จะเอาไหม ไม่ได้แล้วอยู่ได้อยู่ข้างล่างนะฮะ ไปไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นก็ได้ครับ มันเป็นอะไรที่ต้องเข้าใจ
นี่ครับ
คุณอยู่รอดตอนนี้เหลือกี่คนครับเรียนวันนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลขสวยมากเลข9ต่อมา สีประจำตัวต้นคือสี เขียว ไม่ต้องตกใจหรอกถามไปงั้นแหละ และอายุต้นสิริรวมรายได้อายุเท่ากับ เท่าไหร่ครับ22 ปี
21อยู่
เอาเลย
อีกตั้ง1 วันอ่ะ
คนข้างหลังว่าพี่เร็วเขาอยากจะตกรอบแล้วไม่ไหวยืนนานไม่ได้เป็นเกา
ทำไมอยากตกรอบอ่ะ
ยืนนานไม่ได้เป็นเกาขาสั่นนะ กติกาคือ วันนี้ พี่ตั้งหันไปโน้น หันไปนะ
อ่านแล้ว
ให้ทุกคนสลับที่ ตามอัธยาศัยครับเชิญครับเชิญเวลาเชิญครับสลับที่สิครับแล้วก็เรียงหน้ากระดานเหมือนเดิมครับสลับครับเชิญครับสลับครับ
ปับ
สลับครับ
ปับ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 
สลับครับ สลับครับสลับครับ สลับครับสลับครับสลับสิครับ
สลับแล้วเขาบอกว่าสลับแล้ว
แต่เจ๊บอกสลับแล้วไง อ้าวให้เลือก9เลขออกไป4เลข เลขไหนที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงทุเรศ มันไส้แหละ เลขตัวแรกแอบมาเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ใจอ่อน
ไม่ได้หาไม่ได้หาไม่ได้หา ถูกไหม
เอาออกไป ได้แก่หมายเลข เสียวนะเนี่ยเดี๋ยวขอนับก่อนเดี๋ยวเขาจะจำเลขถึงไม่ได้
อ่า
one one แปลว่า one one แปลว่าลูกอมนะคุณแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9เลขตัวแรกที่ไม่ชอบเบื่อ ได้แก่เลข
เราต้องไล่จากน้อยไปมากก่อนปะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
กระโดดได้เลย
เลข8ครับ
ว่า8
พี่แหม่มว่า
มารับของก่อนมารับของ
ถือว่าพี่แหม่มไม่อยากออกอยู่แล้วนะครับ สนใจครับผมพี่แหม่มครับขอบคุณครับ
นะฮะ ต่อไป
ไม่ได้มอง
เลขที่รังเกียจ ขยะแขยง เหนียว
พูดซะจนไม่กล้าเลือกเลย
เหรอ
เลือกไปเลยท้องขนม
ถ้าจะด่าด่าพี่เองแม่
เลข4ครับ
สี่ครับ โอ้มิส photogenic ของเรานั่นเองนะฮะไปแจก
ขอบคุณครับ
เอาครับต่อไปอีกสองเลขนะ
สองเลข
เลขรู้สึกว่าเห็นหน้าแล้ว ผะอืดผะอม สะอิดสะเอียน อันนี้ตัวเลขไม่ใช่เจ้าของเลข เห็นแล้วไม่ใช่ เลข
เลข5
5โอ้ เหลือนะครับที่จะเข้ารอบอีกเพียงแค่6คน
เอาแล้วครับ ขอบคุณครับ
ต่อไป เลขที่รู้สึกว่าใกล้ตัวเราแล้วคัน
สุดท้าย
มัน เหมือนเป็นผดผื่น
เลข1
เฮ้ย เพิ่งชมแม่ว่าแม่เป็นนางงามอยู่เลย
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
เอาไม่ผมพูดถึงตัวเลขนะคุณแม่ครับไม่ได้ว่าคุณแม่คันหรือว่าผื่นแต่อย่างใดนะฮะ เรื่องนี้ไม่แรกไม่มีคนบอกนี่ด้วยอ่ะคุณแม่ครับคุณแม่ฮะแนะนำใช้คารามายครับคุณแม่ ใครอีกครับน่ารัก
เหลือผู้ที่อยู่รอดอีก 5
5 คนตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าครับ อย่างนี้ครับกติกาสุดท้าย
ครับ
ซึ่งทั้ง5คนนั้นจะต้องทำก็คือ วันนี้อยากให้พี่ตั้มหันกลับไปทางนู้นนะครับ ทุกท่านเลือกนะครับ ชี้ ว่าระหว่าง1ศีรษะ
หัวไหล่ตูด
อุ้ย เบื่อจริง
พูดสะเพาะเลยพี่
มุกเมิกไม่ได้ใช้เลย หัวไหล่ตูดนั่นแหละ
ดูสิ
อ่ะเลือก
ของมันมีเยอะของมันมีเยอะนะ
จับมาจับชอบอวัยวะส่วนไหนของตัวเองที่รู้คิดว่าตัวเองอุ้ยเซ็กซี่ที่สุด หัวหรือเปล่า ไหล่หรือตูด จับเลยครับถ้าจับแล้วเชิญเอามือแตะครับ เอามือแตะครับ เอามือแตะครับ แตะทั้งสองอันเลยครับ
แต่ที่หัวแต่ที่ตัว
หัวไหล่ตูด เอางี้ คิดว่า
อ่ะ
ไม่ชอบ ส่วนไหน ระหว่าง หัว ไหล่ และตูด
ไม่ชอบแบบไหน
อวัยวะเนี่ย สามส่วนนี้ไม่ชอบส่วนไหน ไม่ได้หมายความว่า หัว ไหล่หรือตูด
ให้เลือกยาก
เลือกเลย
เลือก ขอเหลือช่วงบนกับช่วงล่างไว้แล้วกันนะเว้น ไม่ชอบไหลเอาไหลออก
ไหลออกไป เอาของก่อนเอาของก่อน ตกไปสอง ตกไปสองนะฮะไหลครับไหลครับ
สองครับ ครับขอบคุณครับ
แก้มได้ครับแก้มอยู่บนหัวไหมครับได้ครับไปไหนจ้าไหลใช่ไหมไปเหลือสองคนเฮ้ยเหลือแค่มิสเอลกวาดอร์ กับมิสปานามานะฮะมิสเอลกวาดอร์ไอมิสปานามา
คนไหนคนไหนคนไหนคนดอก
เดี๋ยวนะเอาพี่เอา
ยอมรับนะครับ
อันนี้มิสปานามา อันนี้มิสปานามาอ่ะ พร้อมแล้ว
อันนี้ทำอะไร
สองคนนี้แหละจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดครับกติกาอยู่อย่างนี้ สองคนเนี่ยขออนุญาตให้ไป ขอ โทรศัพท์มือถือของเพื่อนมาคนละหนึ่งเครื่องครับ
มันยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เชิญครับมันยากมันต้องยากมันต้องยากน้องอ่ะเชิญครับ เอาใครครับอ่ะเชิญเลยครับเอาโทรศัพท์มือถือมาครับ เชิญครับถือต้องเอาเครื่องเดียวครับของเพื่อนอะไรของเพื่อนครับยืมอะไรครับคนละหนึ่งเครื่องครับ ห้ามของตัวเองครับหนึ่งเครื่องครับ
ได้ไง
เชิญ หยิบครับ
เงียบไปหมดแล้วตอนนี้ครับ อยากจะรู้ว่าคืออะไร
อยากจะรู้ไหมผมชอบให้งงๆนี้แหละสนุกสุขใจดีนะครับ
ถือ
ถือไว้ครับ
ฮะ
กติกาง่ายๆคือ วันนี้สองเครื่องนี้ถ้าโทรเข้าหมายเลข ขอพี่สตาฟ จดหมายเลขตัวเองมาเลย ปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกตรงไหนวะ
จะต้องโทรเข้าหมายเลขนี้
เครื่องไฮโซใช้ไม่เป็น ปกติใช้